ไม่้อยู่ใกล้ไปสลับสลัดสลับสลทีพี่คิด่าเอาเอาจออะไรที่มันแบบถ้ามันไม่ได้อัดอันนี้ใช่ไหมอย่าเดินใกล้อันใหญ่ๆหญ่ไปใช่มอย่าหน้าอยู่เงี้อ่ใกลินอว่าหน้าไกลมากเดี๋ยวยมาอยู่่ได้อยเวลาตัดก็ได้อยู่ไม่เอาสูตรเอ่อเอาสูขึ้นไปนิดนึงเอาไปแบบขนาดกันก็ได้ขนาดกันเราก็คุณดูจริงจังมากแล้วมัน 0.5ได้ทหรอเออด้วยยังไม่ได้เขาวิดีโอไม่ได้จะมันวิดีโอต้งหลังวิดีโอได้กล้องหลังเออมันได้กล้องหลังอันเก่ามันได้เลยกล้องหลังมันได้จริงนะเน่ราจีจังกันนะมันได้มันได้กล้องหลังเออนี่จะน้องยางนี้เออได้ไหมนันก็ยืดเกรย์กันปะจ้ะนั่นก็เอาเสือไปเออเอาเสือไปให้ขนาดจริงจังยิ่งกว่าอะไรดี เออเราต้องหวังไม่ได้อือต้องหวังเลยเราไม่ได้ทำหน้าตัวเองอยู่แล้วเออจะได้ไม่ต้องโฟกัสหน้าใช่งั้นแกยืนจี๊งั้นแกยืนก่อนมึงมีเวลาปุ๊บนี่มึงแบบว่าเอออยืนเส้นนี้ป่ะเอ้ยสวยแล้วสวยช่เส้นนี้แม่สวยเออเฮ้สวยแต่ว่าเดี๋ยวนะพี่น้ำมีน้ำยืนไว้แต่บหมูหมูหมาหมาเออเนี่ยอันแรกได้ได้หรือมั้ยแต่เป็มนี้ก็ได้นะอือสวยสวยอยู่แล้วเราจะมอง ข้างในก็ตีไปครับมองตัวนี้เลยวันเมื่อกี้หน้ามันใกล้ไปหน่อยพี่ฝนยูเห็นเลยใช่บอกบอกว่าบอกว่เห็นเลยดูไม่เอาหางยองบอกว่ามองไม่เห็นอาหารจอใหญ่กว่านี้ได้ไหมแล้วก็ไม่ต้องมองหรอกเราก็มองอันนี้ไปเลย